ไม่ว่าจะเป็นระบบย่อยไม่ดี ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุก คนที่มีปัญหาเรื่องแผลในกระเพาะอาหาร คนที่มีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อน ทั้งหมดนี้ค่ะสาเหตุมาจากเรื่องของระบบย่อย ที่เราไม่เคยเข้าใจ หรือเราไม่เคยรู้นั่นเอง การที่ร่างกายของเราจะสามารถใช้อาหารที่เรารับประทานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นั่นหมายความว่าระบบการย่อยจะต้องสามารถที่จะย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไปได้หมดและร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้หมดนั่นเอง กระบวนการย่อยและการดูดซึมอาหารของร่างกายเราเริ่มกันตั้งแต่ช่องปาก การที่เรารับประทานอาหารอะไรก็แล้วแต่ ถ้าแม้ว่าเราเคี้ยวอาหารได้ไม่ละเอียดนะคะ ฟันซึ่งทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหาร ถ้าเราเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด มันก็จะทำให้อาหารนั้นเนี่ยมีโมเลกุลใหญ่ๆ เมื่อโมเลกุลมันใหญ่ เวลาที่ก็ตกลงไปที่กระเพาะอาหาร มันก็จะกลายไปเป็นภาระของกระเพาะอาหารที่จะต้องทำงานหนัก ดังนั้นค่ะในช่องปากของเราร่างกายเขาจะสร้างเอนไซม์สำหรับที่จะมาย่อยอาหารประเภทแป้ง ก็เคี้ยวให้ละเอียด การเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดค่ะมันก็มาจากหลายๆสาเหตุค่ะ เช่น การที่รีบร้อนเกินไป ทานอาหารเร็วมีเวลาน้อย เหมือนกับวัยรุ่นในปัจจุบันนี้ หรือวัยทำงาน แต่ถ้าเป็นวัยผู้สูงอายุเราก็จะเจออีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ การที่ฟันไม่ดี พอฟันไม่ดีบางคนไม่ได้ไปทำฟันค่ะ การเคี้ยวอาหารก็เคี้ยวได้ไม่ดีก็คือกลืนเลย นี่คืออีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุเจอกับปัญหากรดไหลย้อนหรืออาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อตามหลอดอาหารนะคะ ก็มาที่กระเพาะ ที่กระเพาะนี้เองค่ะ ร่างกายก็จะสร้างเอนไซม์ที่เรียกว่าเปปซินสำหรับที่จะย่อยอาหาร จะมีฤทธิ์เป็นกรดอย่างสูงทั้งบางคนไม่เข้าใจนะคะ ทานอาหารในปริมาณที่มากจนเกินความจำเป็น จึงทำให้อาหารเนี่ยค่ะมากองอยู่ในกระเพาะเนี่ยเป็นเวลานาน ในขณะเดียวกันน้ำย่อยที่ร่างกายหลั่งออกมาตามธรรมชาติเนี่ยมันไม่เพียงพอกับการที่จะย่อยอาหารในปริมาณมากๆที่ทานลงไป เมื่ออาหารตกค้างในร่างกายมันก็จะเกิดเป็นลมเกิดเป็นแก๊สทำให้ท้องอืดแน่นจุก ที่ลำไส้เล็กค่ะจะมีการหลั่งเอนไซม์หลายๆอย่างเพื่อที่จะมาย่อยอาหารทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตคืออาหารประเภทแป้ง ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนนะคะอาหารประเภทเนื้อสัตว์ในลำไส้จะมีการย่อยด้วย แล้วก็ถ้าถึงตรงนี้นะคะยังย่อยไม่หมด มันก็กลายเป็นของเสียที่จะตกไปที่ลำไส้ใหญ่ แล้วก็ตกค้างอยู่ที่นั่น ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะคะว่าทำไมคนในปัจจุบันนี้มีปัญหาว่าอุจจาระเต็มท้อง แล้วก็อืดแน่นไม่ถ่าย บางคนไม่เว้นค่ะแต่ถ่ายไม่ออก ถ่ายออกมาเป็นลูกกระสุนเลยเราเรียกว่าพลดึก พลดึกเนี่ยนะคะมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าร่างกายอาจจะได้รับปริมาณน้ำน้อยเกินไป บางท่านก็บอกเลยนะคะว่าอุ้ยต่อวันเนี่ยดื่มน้ำไม่ได้น้อยนะ ดื่มน้ำสองลิตรกว่า แต่ด้วยวิธีการดื่มน้ำที่ไม่ถูกต้องนะคะมันก็เป็นผลทำให้ร่างกายได้รับน้ำได้ไม่ดีคือร่างกายจะอุ้มน้ำไว้ไม่ได้เพราะบางท่านค่ะใช้วิธีดื่มทีละแก้วแล้วดื่มหมดเลยแล้วก็ดื่มเยอะต่อครั้งดื่มเยอะแต่ก็คือจะทิ้งช่วงวิธีการว่าเราจะไม่ใช้วิธีที่เรียกว่าข้าวคำน้ำคำใครที่กำลังมีพฤติกรรมแบบนี้ต้องรีบแก้แล้วล่ะค่ะ มันจะทำให้น้ำย่อยเนี่ย ซึ่งมีความเป็นกรดเนี่ยมันลดประสิทธิภาพลง เจือจางลงมันจึงทำให้กระบวนการย่อยทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรซึ่งการย่อยและการดูดซึมที่ลำไส้ใหญ่นี้เองนะคะจะเป็นกระบวนการสุดท้ายหลังจากนั้นก็คือจะขับออกนอกร่างกายทางทวารหนักแล้วล่ะค่ะทีนี้เนี่ยเมื่อเรามีพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกคือตั้งแต่ปากก็เคี้ยวไม่ละเอียดแล้วยังจะมีปัญหาในเรื่องของจุลินทรีย์ในลำไส้ก็ยังน้อยในขณะเดียวกันดื่มน้ำในระหว่างมื้ออาหารก็ทำให้น้ำย่อยมันเจือจาง ด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้เองนะคะจึงทำให้ใครหลายๆคนในปัจจุบันนี้เนี่ย มีอาการท้องอืด ไม่ย่อย จุก ทีนี้พออาหารที่ร่างกายได้รับไปมันเป็นโมเลกุลใหญ่มันจึงกลายไปเป็น ของเสียที่ตกค้างอยู่ในลำไส้โดยที่ร่างกายก็ได้รับสารในปริมาณที่ลดลง อย่าปล่อยให้อะไรๆเป็นเรื่องของอนาคตนะคะเพราะว่าอนาคตสุขภาพของคุณก็อยู่ที่ว่าวันนี้คุณเข้าใจร่างกายของคุณและมีการปรับเปลี่ยนให้สุขภาพของคุณดีได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะหากท่านใด สนใจที่จะดูแลสุขภาพดิฉันจัดสรรเวลาไว้ให้ท่านละสิบห้านาทีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปนะคะ